เอาครับมื้อนี้เฮาสิมา อุดีครับอุดี นี่ก็สิมีตะไคร้หอมแดง ใบมะกรูดข่าบักพริกครับใส่ผักขะแยงครับนี่ครับผักขะแยงเฮา อยู่ญี่ปุ่นกะมีผักขะแยงกินนะครับปลูกเรียบร้อยแล้ว กำลังขึ้นแล้วนี่เนื้อเฮาครับเนื้อโคขุนครับเนื้อโคขุน มาเบิ่งกันครับอันดับแรกเฮาตั้งหม้อเปิดไฟครับหม้อรุ่นนี้ขังแน่นอนครับบ่เห็นบ่นี่ ขังครับขังใส่นี่ครับเครื่อง ปั๊บ กวดจังหน่อยครับ หอมแดงนี่เฮากับบูบูนะครับ อูดีครับอูดี <coughs> หัวเพราะน้ำมันมันออกจังหน่อย นี่ครับ ดีครับดีอันนี้ครับนี่ดี นี่ครับดีขวดฟาดขวดใหญ่มากเลยครับอยู่นี่แป้งขวด <coughs> ขวดน้อยนี่พวกเมนธรรมดาเนี่ยเพราะมันเริ่มหอมแล้ว เนื้อครับเนื้อ ล้างเกลือนะครับเนื้อ ล้างให้สะอาดนะครับ ครับ ความสะอาดเป็นของคนขยันความสกปรกเป็นของคนขี้ข้านครับ เบิ่งมันครับมันโอ้ย มันครับนี่ครับมันครับนี่ขัวไปเรื่อยครับขัว เกลือครับ ชูรสครับ2 ช้อนชาครับ น้ำปลาครับ ขาดไม่ได้เลยครับนี่ครับน้ำปลาแดกครับ อันนี้ปลาแดกสำหรับเพียงกับเขานะครับนี่ครับครับ ไป อุดีครับอุดี นี่ครับ คนครับคน ใส่น้ำครับ กระบวยเครื่องครับ นี่ครับใส่น้ำเพราะเอาเจาะซ้ำนี่เดี๋ยวห่อสี ตั้งไฟไว้จัก10 นาทีครับปิดฝาหม้อครับ นี่ครับปิดไว้ครับ แล้ว ทิ้งมันไว้เลยครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งกันครับจัก10 นาทีแล้วเราก็ค่อยใส่ดีครับ นี่เริ่มแห้งแล้วครับนี่ แบบนี้เขาก็สี ใส่ดีครับนี่ครับ ใส่ลงไปครับ ใส่หน่อยแซบหน่อยใส่หลายแซบหลายครับ มันคุกคิกเห็นป่ะครับนี่เพราะจอนี่ โอ้นี่โอ้นี่น้ำมันสิคุกคิกคุกคิก สุดท้ายครับ ผักกระแยงครับนี่ นี่ครับ ผักกระแยงแล้วเขาก็ คนโคเลโคเลจักหน่อยเห็นป่ะครับเห็นป่ะเห็นป่ะ นี่ แล้วก็ปิดไฟครับ ปิดหม้อครับ เรียบร้อยครับ พอกันไปครับ